เป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ประเทศมาเลเซียกำลังวิพากษ์วิจารณ์เดือดสนั่นถึงประเด็นเพื่อนบ้านรายหนึ่งทิ้งขยะและถุงขยะจากชั้นบนสุดของอพาร์ตเมนต์ลงมายังพื้นข้างล่างแทนที่จะนำลงมาทิ้งในจุดที่กำหนดไว้เป็นเหตุให้ขยะทั้งหมดหล่นลงมากระแทกกระจายเต็มรถของคนอื่นๆแถมกระจกรถยังแตกออกเป็นเสี่ยงๆมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ถึงเหตุการณ์ดังกล่าวในรัฐปีนังโดยแสดงภาพรถยนต์ของเธอในสภาพสุดสยองเต็มไปด้วยขยะเกลื่อนและกระจกหน้ารถแตกเธอระบุข้อความว่ามันเกิดขึ้นเพราะเพื่อนบ้านโง่ๆไร้อารยธรรมและขี้เกียจโยนขยะจากชั้นบนสุดตอนนี้ฉันกำลังจัดการกับผลที่ตามมาเธอพยายามทำความสะอาดรถกับน้องสาวก่อนที่จะส่งไปที่อู่ซ่อมแต่รถอยู่ในสภาพที่แย่มากเกินกว่าที่พวกเขาจะทำความสะอาดเองได้ทำให้เธอต้องจ่ายเงินห้าร้อยริงกิตหรือราวๆ สี่พันเจ็ดสิบห้า บาทเพื่อเปลี่ยนกระจกหน้ารถและเพิ่มอีกหนึ่งร้อยริงกิตราวแปดร้อยสิบห้าบาทเพื่อทำความสะอาดรถทั้งคันเธอให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวเซสว่าเมื่อเรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถของฉันฉันจึงย้ายมันไปที่จุดจอดรถอื่นทันทีเมื่อเราทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ฝนก็ตกอย่างหนักดังนั้นฉันต้องคลุมกระจกหน้ารถด้วยพลาสติกก่อนที่เราจะไปส่งซ่อมนอกจากนี้ครอบครัวของเธอรายงานเหตุการณ์ต่อผู้บริหารอาคารและแนะนำให้พวกเขาติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี หลายตัวรอบพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่อาศัยรายอื่นแต่ทางนิติบุคคลยังไม่ตอบสนองต่อคำขอของเธอ